บ่มีลูกชายนะครับ มีแต่ลูกสาว บ่มีลูกชายได้มีโอกาสบวชพระ โอ้ย เก้าองค์นะครับ บุญหลายบ่พี่น้อง ชาตินี้ว่าสิบ่ได้เป็นเจ้าภาพบวชพระ เห็นบ่ เขาได้เป็นเจ้าภาพพี่น้อง เพิ่นบอกว่าบุญสามอย่าง คันยังบ่เฮ็ดอย่าฟ้าวตาย เพิ่นว่าน่ะ หนึ่ง เพิ่นว่าน่ะ ผู้ใดยังบ่ได้ฟังเทศน์มหาชาตินะครับ 13 กัณฑ์ 1,000 พระคาถาในมื้อเดียว อย่าฟ้าวตาย เพิ่นว่าน่ะ สอง ผู้ใดยังบ่ได้เฮ็ด ไปหากรรไกรมาเพิ่มแน่ มันสิได้งานมันแบบมีกรรไกรสองอันนี้ว่างานสองคนหนึ่งนี่
ตกบันได 11 ขั้น ตกบันได 11 ขั้น
เวลาตัดผมเด้อ สาธุอนุโมทนานำเด้อ สาธุอนุโมทนานำเด้อครับเด้อ สาธุอนุโมทนานำ อนุโมทนานำเก้าคน นี่แหละบุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนา นี่ อะไรวะ อนุโมทนาบุญนำเพิ่นเด้อ เพิ่นได้บวชในพระพุทธศาสนา เอาแม่ยายผู้ใดน่ะ บ่มีอยู่ บ่มีกรรไกรอยู่ในกระตาหมากบ่ เอามาแม่ ผู้ใดบ้านใกล้ๆ ออกไปเอาดู ไปเอาดู ไปเอาดู ไปเอากรรไกรดู บ้านไกลๆ ก็ไปเอารถ เอา ต่อเลยครับ ต่อเลยครับ เอากรรไกรมาต่อเลย มันหน่อยพวกกรรไกรนะ
กรรไกรน้อย เฮ้ย ผมมีกรรไกรตัดผมอย่างดีเลย
นี่คืออานิสงส์ไงพี่น้อง เขาได้มีโอกาสนะครับ เกิดนะครับ เขามีโอกาสได้ มีโอกาสได้สร้างนะครับ นะครับ พระพุทธศาสนานะครับ พระสงฆ์นี่ท่านเป็นนะครับ ผู้ที่ดูแลพระพุทธศาสนาเป็นสายเลือด สายเลือดนะครับ ลมหายใจและสายโลหิตของพระสงฆ์นี่ คือลมหายใจและสายโลหิตของพระพุทธศาสนานะครับ นะครับ เพราะว่าจะเป็น เมื่อได้บวชไปแล้วนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างถือว่าเพิ่นจะต้องไปปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบพี่น้อง ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบในทางพระพุทธศาสนานะครับ แล้วผู้ใดมีสามารถได้บวชนี่ได้อานิสงส์หลาย ได้ประโยชน์หลายครับพี่น้องนะครับ ได้ประโยชน์หลาย เอาอันไหนที่ตัดได้ตัดเลยครับ ไหนตัดได้ตัดเลย ตัดได้ตัดเลย เอาญาติพี่น้องมาเด้อญาติพี่น้องผู้ใดมาเฮ็ดน้ำกันนะครับมาตัดน้ำกันครับพี่น้อง มาตัดน้ำกันจังน้อยสิเสียใจดิ เพิ่นนุ่งผ้าเหลืองแล้วบ่มีโอกาสเด้อพี่น้องเด้อบ่มีโอกาส ชิดหน่อยชิดหน่อยบ่ต้องชิดหลาย
นี่ถ้าผมเอาไกลมาเองด้วย
โอ้ย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องทู
โอ
สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร
นะครับ
ชาแนล นะคะตอนนี้นะคะ
คุณพ่อวันชัยสุวรรณรอด ฉายาอย่าง ทันตะ จิตโตถูกต้องทันตะจิตโตนามะ ถ้ามันถามว่า นะครับอุปชามันถามกับ ทันตะจิตโตนามะ บอกเพื่อนไป คุณพ่อนี่ อะไรนี่ จักรพงษ์แสนสุขโน
เอา
ปฏิภาโน นามะ นะครับคุณพ่อพิทักษ์ ยานิสโล ถูกต้องนะครับยานะ พันชัย
ยังวนอยู่นั่นแหละ
เอา ฐานะพุทโธนามะโอเคครับถูกต้อง ไม่ ทางนี้ถือเลยทางนี้ถือเลยครับ ถือคนละใบวางไว้นี่เลยโอเค นะครับ ถือคนละใบเลยถือคนละใบเลย
ใส่ใบบัว
นะครับ
ตักใส่ใบบัว
ก็ถูกต้องแล้วไงถ้าไม่ใส่ใบบัวจะถือไว้ทำไม
ถือไว้เฉยก็ได้ไม่ต้องใส่ก็ได้ แค่วน
หมดแล้วยังครับ
มาอีกละ
วนข้างหลังนะครับวนข้างหลังวนข้างหลังนะครับเราอยู่ข้างหลังนะครับเราไม่ได้อยู่ข้างหน้าเลย
โอ้
เราต้องอยู่ข้างหลังเอาออกมาก่อนครับออกมาก่อนขอให้คารวะที่หนึ่งหลวงปู่
เด็กหน่อยออก
คารวะ พ่อนาคจะได้คารวะผู้เป็นเจ้าภาพนะครับ คุณพ่อเป็นผู้นำ เป็นผู้ อาวุโสของเพื่อนพวกเรา นั่งลงนะครับ เรียนเชิญนาคทุกท่านว่านะโมสามจบพร้อมกัน
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ว่าตาม ปิตุเลปมาเทนะ ทวารัตเยนะกตัง สัพพังอปราทัง ขมตุโนภันเต ปิตุเลปมาเทนะ ทวารัตเยนะกตัง สัพพังอปราทัง ขมตุโนภันเต ปิตุเลปมาเทนะ ทวารัตเยนะกตัง สัพพังอปราทัง ขมตุโนภันเต กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม
โอ้ย
อันใด ที่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ล่วงเกิน พวกท่าน ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี เจตนาก็ดี ไม่ได้เจตนาก็ดี ขอให้เป็นอโหสิกรรม ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไป บัดนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอลา จากเพศฆราวาส เข้าสู่เพศบรรพชิต ขออานิสงส์ทั้งหลายนี้ ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย จะได้บวชในพระพุทธศาสนา จงเป็นอานิสงส์แก่ท่านเจ้าภาพ ทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ